อันนี้ก็เป็น แนวทางให้เพื่อนๆที่เพิ่งปลูกนะครับ เอาไปลองปลูกเราเริ่มจากอันที่มันงอกง่ายที่สุดบางคนยังไม่รู้เอ๊ะอันไหนมันงอกง่าย งอกยากไงอย่างนี้ ครับวันนี้ผมมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าผักสลัดชนิดไหนที่มันงอกไวงอกง่ายที่สุดนะครับจะได้เป็นแนวทางให้มือใหม่ที่กำลังจะปลูกนะครับ ไปทดลองปลูกกันนะครับ จะได้ไม่เสียกำลังใจในการออกสตาร์ทในการเริ่มต้นปลูกผักนะครับวันนี้ผมก็ทดลองเพาะให้ เปรียบเทียบกันเลยเป็นทั้งหมด 5 แถวนะครับ ก็จะมี Green Cos Red Oak นะครับ แล้วก็ Butterhead แล้วก็ Red Ruby แล้วก็ Green Oak นะฮะทั้งหมด5ชนิดนะครับที่เลือกมาเปรียบเทียบให้ดูกันในวันนี้ก็เป็น เลือกเอาชนิดที่มันติดตลาดแล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับ5ชนิดมาปลูกนะครับ Green Cos นะครับซึ่งเป็นที่ต้องการมาก Red Cos นั้นค่อนข้างปลูกยากนะครับปลูกยากแล้วก็มีความบอบบางสำหรับมือใหม่นั้นก็ยังไม่แนะนำให้ปลูกผมแนะนำให้มือใหม่ที่เริ่มปลูกผักสลัดให้เริ่มที่ Green Cos ก่อน Green Cos จะเป็นตัวที่งอกไวที่สุดนะครับงอกไวงอกง่ายนะครับงอกเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ปลูกแล้วเนี่ยโตไวที่สุดเลยในบรรดาผักสลัดทั้งหมดเนี่ย Green Cos จะเป็นผักที่โตไวที่สุดแล้วก็น้ำหนักดี ดูแลง่ายนะครับดูแลง่ายง่ายที่สุดเลยในบรรดาทุกอย่างที่ปลูกในนี้นะครับที่งอกไวแล้วงอกดีที่สุดนะครับปลูกง่ายที่สุดผมยกให้ตัว Green Cos เลยนะครับถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็นตัว นี่เลยนะครับ Green Oak ก็รองลงมาจะเป็น Green Oak ที่งอกดีงอกง่ายแล้วก็โตไวนะครับส่วนเรื่องของการดูแลนั้นค่อนข้างยากส่วนการเรื่องของการงอกง่ายงอกดีงอกไวเนี่ยก็รองจาก Green Cos ก็จะเป็น Green Oak นะครับ งอกง่ายงอกไวนะครับ แต่เรื่องของการดูแลค่อนข้างยากจะมีปัญหาเรื่องของเพลี้ยไฟที่ชอบมารุมกินเฉพาะ Green Oak เนี่ยเยอะมากนะครับเพลี้ยไฟ หนอนเจาะใบ ชอบมาก Green Oak นะครับ การดูแลนี่ ในบรรดาผักทั้งหมดนี่ Green Oak จะเป็นอะไรที่ดูแลยากที่สุดแต่ในเรื่องของการงอกไวมันรองลงมาจาก Green Cos เนาะถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือRed Oak นะครับ Red Oak ก็จะเป็นอีกตัวที่ งอกดีงอกไวนะครับแล้วก็ดูแลไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่พวกหนอนเจาะใบอะไรไม่ค่อยมีเพราะมันเป็นใบสีแดงมันไม่ค่อยชอบไปเจาะกินผักที่เป็นใบสีแดงเท่าไหร่หนอนเจาะใบเพลี้ยไฟอะไรพวกนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ นะฮะแต่จะมีปัญหาเรื่องว่า บางคนปลูกแล้วเนี่ยต้นแคระแกรนนะครับเขาจะต้องการธาตุอาหารที่สูงมากธาตุอาหารอย่างถ้าเราให้ปุ๋ยหมักกับตัว Green Oak Green Cos เนี่ยประมาณ2รอบแต่ถ้าเป็น Red Oak เนี่ยก็ต้องให้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ย เป็น 2 เท่าทวีคูณของมันนะครับ มันค่อยจะต้นโตแล้วก็ต้นสวยดีเท่ากับพวก Green Oak หรือว่า Green Cos นะครับ ส่วนอัตราการงอกก็มาเป็นอันดับที่3นะครับ งอกเกือบหมดทุกเมล็ดนะครับ อัตราการงอกก็เท่าที่ผมเพาะมาก็จากที่ผมวัดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับ 80% ขึ้นไป อีกตัวหนึ่ง ที่เลือกมาวันนี้ก็ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้คือ Red Ruby นะครับ Red Ruby นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่งอกดีถัดมาจากตัว Red Oak นะครับ งอกดีนะครับ งอกไว แต่อัตราการงอกไม่สูงเท่ากับตัว Red Oak นะครับ ก็เลย มายกมาเป็นอันดับที่4นะครับสำหรับ Red Ruby นะครับ วิธีการดูแลรักษาก็เหมือนกับ Red Oak นะครับ มันเป็นผักที่ ใบค่อนข้างมีแฉกนะครับ ไม่เป็นแฉกกลมมนเนาะเป็นแฉก มากกว่าตัว Red Oak นะครับ แต่ว่ามันก็จะ ลักษณะการดูแลคล้ายๆกัน ก็ต้องการธาตุอาหารที่เยอะเหมือนกันกับตัว Red Oak ก็คือ 2 เท่าของตัวพวก Green Oak กับ Green Cos นะครับ ถ้าเราให้ Green Oak Green Cos เท่าไหนเราควรให้พวกสีแดงเนี่ยเพิ่มเป็น 2 เท่านะครับ ไม่งั้นมันจะต้นแคะใบก้านใบมันจะแข็งไม่อวบอิ่มน้ำนะครับ มันจะแก่ไวแล้วก็ขมไวนะต้นก็จะไม่ใหญ่นะครับ ถ้าเราให้ปุ๋ยหมักหรือฉีดพ่นทางใบได้ไม่เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นก็การให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารของมันก็คือต้องเป็น 2 เท่าของตัว Green Oak นะครับ ตัวนี้นะฮะก็งอกดีเหมือนกันครับ งอกดีงอกไวงอกไวนะอัตราการงอกไม่เยอะเท่ากับตัว Red Oak นะครับ ตัวถัดมาตรงกลางที่ว่างหมูอยู่ตรงนี้นะครับ คืออะไร มันคือ Butterhead นะฮะ Butterhead เป็นผักที่งอกยากมาก งอกช้า อัตราการงอกต่ำ Butterhead เป็นผักที่งอกช้านะครับ แต่มันก็งอกนะครับ อัตราการงอกอยู่ที่ 75% ที่เคลมไว้หน้าซองก็มันจะงอกช้ากว่าบรรดาอย่างอื่นเลยเนี่ยไอ้ทั้งหมดทั้งในแผงเนี่ยในแปลงเนี่ยในถาดเนี่ยที่เราลองเพาะเนี่ยคืออายุ 3 วันนะครับ ซึ่ง 3 วันเนี่ยตัวอื่นก็พร้อมย้ายลงถาดหลุมแล้วเนาะวันนี้ผมก็จะย้ายลงถาดหลุมนะนี่พวกนี้ย้ายลงได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้มัน จนออกรากฝอยนะครับ ถ้ามันออกรากฝอยแล้วเนี่ย พอเราย้ายลงถาดหลุมเนี่ย มันจะเกิดการหยุดการเจริญเติบโตอยู่พักหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราย้ายตั้งแต่มันมีรากแก้วนะครับ มีรากแก้วแค่นี้มันจะย้ายง่ายนะครับ นี่ เนี่ยฮะ อย่างเงี้ยจะย้ายง่ายนะครับ ไม่ต้องรอให้มันเป็นรากฝอยนะครับ ก็จะย้ายลง ถาดเพาะได้เลย ถาดหลุมได้เลย มันจะทำให้ไม่หยุดการเจริญเติบโตนะครับ มันจะ พอผักเรามันจะอยู่ในถาดกับวันที่เพาะเมล็ดเนี่ย มันก็จะเป็น 15 วันพอดี มันจะทำให้อายุผักเนี่ยไม่ยืดเกินวันเก็บเกี่ยวเนี่ยมันก็จะเริ่มขมนะ ถ้าน้ำไม่พอนะครับ เนี่ย3 วันพอดีเห็นไหม เพาะ3 วัน ได้เอาลงถาดเลยนะครับ ที่การเพาะอย่างเงี้ยง่ายๆ วิธีนี้ผมทำคลิปไปบ่อยแล้วคือการ เรา ก็เตรียมเนาะนี่ก็เราก็เตรียมดินเพาะของเรานะครับ ดินเพาะของเราแล้วเราก็ เอาเมล็ดที่เราแช่น้ำสักประมาณ 3-6 ชั่วโมงนะครับ ก็เอามาโรย โรยลงโดยการก่อนจะโรยเราก็เทน้ำออกแล้วก็คลุกกับตัว peat moss ที่มันแห้งๆนะครับ คลุกกับตัวดินเพาะที่มันแห้งๆนะครับแล้วก็ คนให้มันเข้ากันให้มันกระจายตัวดีๆแล้วก็มาโรยแล้วก็เขี่ยๆให้มันเป็นแถวเป็นแนวอย่างเงี้ยถาดเนี้ยก็เพาะหลายชนิดพร้อมกันได้ไม่มีปัญหานะครับผมก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะมันแยกออกอยู่แล้วเราเพาะแยกออกนี้ มันเป็นแถวของมัน นะก็มาลง อันนี้ก็ เป็น แนวทางให้เพื่อนๆที่เพิ่งปลูกนะครับเอาไปลองปลูกเราเริ่มจากอันที่มันงอกง่ายที่สุดบางคนยังไม่รู้เอ๊ะอันไหนมันงอกง่าย งอกยากไงอย่างเงี้ยไปหยิบตัวที่มันงอกช้างอกยากสมมุติไปหยิบตัว butterhead มาเพราะว่าเห็นว่า butterhead เป็นผักที่ต้นสวยนะครับต้นสวยก็อยากปลูกพอหยิบมาปลูกแล้วเนี่ยหยิบมาเพาะเอ้ยทำไมมันงอกช้างอกช้ากว่าคนอื่นนะครับ งอกช้ากว่าคนอื่นแล้วทีนี้หมดกำลังใจบางคน 3-4 วันไม่งอกเนี่ย เลิกรดน้ำมันแล้ว ที่จริงเนี่ยเรารดไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็งอกครับ butterhead เนี่ยเป็นอะไร เอาแน่เอานอนมันไม่ได้งอกช้านะครับงอกช้าแต่ว่าตัว green cos เนี่ยจะงอกไวงอกไวกว่าเพื่อนนะฮะ งอกไวกว่าเพื่อนนี่เราก็จะย้ายลงง่ายวิธีการย้ายผมทำคลิปให้ดูแล้วเนาะทำคลิปให้ดูเยอะแล้ว ไม่ยากวิธีนี้ถ้าใครเพาะแล้วไม่งอกเนี่ยลองวิธีนี้มันงอกแน่นอนเกิน 80% งอกนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอีกเรื่องหนึ่งการที่เราซื้อเมล็ดผักอะไรก็ตามมาปลูกนะครับ แล้วพอปลูกแล้วเนี่ยไม่เป็นเหมือนหน้าซองนะครับเคยมีคนสอบถามมานะฮะก็อยากจะให้ข้อมูลตรงนี้ว่า คือตรงนี้มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะไม่ใช่ว่าเราซื้อเมล็ดผักชนิดไหนมาแล้วหน้าซองเป็นอย่างนี้แล้วเราปลูกแล้วไม่เหมือนหน้าซองเนี่ย จะเป็น หาว่าเขาหลอกขายเมล็ดอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเพราะว่าการที่เราจะปลูกพืชให้มันงอกงามได้ต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงนั้นแล้วก็ได้คุณภาพนั้นมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับว่าเราดูแลถูกต้องไหมการให้ปุ๋ยให้น้ำถูกต้องหรือเปล่า มีการพรางแสงมีการอะไรไหมมันต้องการสภาพอากาศยังไงอย่างเงี้ยครับเราก็ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเนาะเราจะไป ฟิกไม่ได้ว่าเราซื้ออะไรมาปลูกแล้วมันต้องเป็นแบบหน้าซองไม่งั้นเราก็ต้องไปปลูกอะไรที่มันราคาแพงๆเนาะผมคงไม่มาปลูกผักสลัดนะผมน่าจะต้องไปปลูกพวกองุ่น พวกอะไรผักเมืองหนาว ที่มันราคาแพงๆนู่นนะ พวกบลูเบอร์รี่พวกสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆโตๆอะไรพวกนั้นนะฮะซึ่งถ้าเป็นมือใหม่ที่มาทำเกษตรก็จะอาจจะมีความคิดแบบนี้ว่าเมื่อเราซื้ออะไรมาปลูกมันควรจะเป็นแบบในซองเป๊ะๆซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับไม่งั้นก็ทุกคนก็สามารถทำเกษตรได้หมดนะครับการทำเกษตรใครก็ทำได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ดีนะฮะ นี่เป็นเรื่องจริงเลยนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างที่เราจะ ปลูกผักปลูกอะไรก็ตามเนี่ยให้มันงอกงามก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับต้องอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจของเราด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่า ปลูกยังไงก็ได้แล้วมันจะงอกงามได้ตามในซองครับในปัจจุบันยังไม่มีเทคโนโลยีสูตรสำเร็จแบบนี้นะฮะที่มีหน้าที่แค่หยอดเมล็ดลงดินแล้วก็แบบว่ามันก็จะโตขึ้นมาเป็นแบบโดยไม่ต้องทำอะไรเลยยังไม่มีนะ <laughs> ตอนนี้ไม่ว่าเราจะปลูกอะไรก็ช่างครับการเรียนรู้การใส่ใจดูแลแล้วก็การสังเกตเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาเราสู่ความสำเร็จคือตอนแรกเนาะที่จะปลูกก็คือให้อยากให้ลองปลูก Green Cos ดูก่อนนะครับถ้าเราปลูก Green Cos แล้วเนี่ยได้น้ำหนักสักประมาณขีดครึ่งถึง2ขีดนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับมือใหม่หลังจากนั้นก็ลองเปลี่ยนลองเพิ่มมาก็เพิ่มมาทีละตัวก็เพิ่มเป็น Green Oak ก่อนนะครับปลูก Green Oak Green Oak เนี่ยก็ปลูกให้มันได้สักประมาณน้ำหนัก1ขีดครึ่งต่อต้นก็ประมาณนี้ครับ หรือ1ขีดนะว่าก็ยากอยู่นะ Green Oak ถือว่าปลูกยากนะครับ Green Oak ก็ถ้าได้1ขีดครึ่งขีดหนึ่งถึงขีดครึ่งเนี่ยก็ถือว่าผ่านเนาะเราก็ขยับมาเป็นตัว Red Oak นะครับมาเป็นตัว Red Oak นะครับมาเป็นตัว Red Oak ก็ปลูกนะ Red Oak ก็ให้มันได้สักขีดครึ่งเหมือนกันนะครับพอได้แล้วก็ผ่านก็เพิ่มก็มาก็จะอาจจะเป็นนะครับ Red Ruby หลังจากนั้นก็ให้เป็น Butterhead Butterhead ผมอยากให้เป็นตัวสุดท้ายเลยที่มือใหม่จะลองปลูกนะครับ ให้มีความเข้าใจเรื่องความต้องการธาตุอาหารของตัวผักสลัดก่อนนะครับแล้วเราค่อยปลูก Butterhead นะครับมันจะไอ้นี่ครับมันจะง่ายขึ้นนะครับถ้าเราเรียนรู้ไปตามขั้นตอนไปตาม step นะครับทำบันไดทีละขั้นทีละขั้นนะครับขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นมันจะ สำเร็จเป็นขั้นเป็นตอนมากกว่าการที่เราจะก้าวกระโดดนะครับเพราะก้าวกระโดดไปกระโดดไม่ถึงขั้นสุดท้ายเดี๋ยวมาตกลงมาขาไม่มีกำลังวังชาจะเดินต่อไปโอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆที่เอามาแนะนำเพื่อนๆว่าควรคัดสรรเริ่มปลูกตัวไหนก่อนดีนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะปลูกผักสลัดฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะย้ายต้นกล้าลงถาดเตรียมไว้ปลูกนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ